คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการเล่นความเร็วและความเร็วการวิ่ง ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม 40% ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับน้อนๆเราก็มาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังการเล่นความเร็วและความเร็วการวิ่ง ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง ST OVR 112 กันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะมีใครติด top ใน 5 อันดับนี้กันบ้าง เราก็จะนำค่าพลังมาบวกกับ skill boost ยังไม่รวมกับการ train ตัว การอัพตัวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำค่าพลังมาจัดอันดับ ส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับ ก็สำหรับตำแหน่ง ST OVR 112 เราก็จะนำค่าพลังการเล่นความเร็วและความเร็วการวิ่งมาเฉลี่ยกัน เราก็จะได้นักเตะที่มีฝีเท้าที่เร็วและไวนะครับ โอเคครับ เราก็ไปเริ่มกันที่อันดับที่ 5 อันดับที่ 5 ตกเป็นของโรนัลโด OVR 112 สัญชาติบราซิล มีค่าพลังการเล่นความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 143 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 137 skill boost การยิงลูก มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 โรนัลโดก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 152 เลยนะครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 4 อันดับที่ 4 ตกเป็นของโอซิมเฮน OVR 112 สัญชาติไนจีเรีย มีค่าพลังการเล่นความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 141 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 140 skill boost การยิงลูก มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 โอซิมเฮนก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 155 เลยนะครับ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 3 อันดับที่ 3 ตกเป็นของไกด์ OVR 112 สัญชาติเนเธอร์แลนด์ มีค่าพลังการเล่นความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 144 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 140 skill boost การเลี้ยงลูก มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 ไกด์ก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 160 เลยนะครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ตกเป็นของโรนัลโด OVR 112 สัญชาติบราซิล มีค่าพลังการเล่นความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 148 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 144 skill boost การยิงลูก มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 โรนัลโดก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ 159 เลยนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงอันดับที่ 1 กันแล้วนะ อันดับที่ 1 ตกเป็นของ เอ็มบัปเป้ OVR 112 มีค่าพลังการเร่งความเร็วพื้นฐานอยู่ที่ 151 ส่วนความเร็วการวิ่งพื้นฐานอยู่ที่ 149 skill boost การทำประตู มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล 20 เอ็มบัปเป้ก็จะมีค่าพลังการเร่งความเร็วอยู่ที่ 166 เลยนะครับ ก็สำหรับเอ็มบัปเป้ก็ได้คว้าอันดับที่ 1 ไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้คลิปการจัดอันดับ top 5 นักเตะที่มีค่าพลังฝีเท้าที่เร็วและไวที่สุดในตำแหน่ง ST OVR 112 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม